หันธรรมยังเขมาเขมะสรณทีปิกาคาทายโยพนามเสม พาหุงเวสารนังยันติปัปพตานิวานานิจา อารามรุขเจตยานิมนุสาพยตชิตา มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้าง อารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสารณะ เนตังโคสารนังเขมัง เนตังสารณมุตตมัง เนตังสารณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นมิใช่สารณะอันเกษมเลย นั่นมิใช่สารณะอันสูงสุด เขาอาศัยสารณะนั้นแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสารนังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะแล้ว เห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบ ทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขัสสะจะอติกมัง อาริยันจากทั้งขีกังมะคังทุกคู่ปัสสามะคามินัง คือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์ เอตังโคสารนังเขมัง เอตังสารณมุตตมัง เอตังสารณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นแหละเป็นสารณะอันเกษม นั่นเป็นสารณะอันสูงสุด เขาอาศัยสารณะนั่นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้